เป็นที่คาดการณ์นะคะว่าในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบถัดไปจะมีการเสนอชื่อของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแต่ยังไม่ทันที่ชื่อของคุณเศรษฐาจะถูกเสนอเลยค่ะก็มีคนออกมาแฉเสียแล้วว่าคุณเศรษฐาสมัยที่เป็นบิ๊กบอสของแสนสิริอาจจะเกี่ยวพันกับปมการเลี่ยงภาษีซื้อขายที่ดิน ล่าสุดนายอุทัย อุทัยแสงสุขประธานผู้บริหารบริษัทแสนสิริระบุว่าตามที่นายเศรษฐาถูกพาดพิงว่าหลีกเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินของแสนสิริเป็นเหตุให้ภาครัฐสูญเสียรายได้เป็นเงินหลายร้อยล้านบาท โดยระบุว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงดังกล่าวระหว่างแสนสิริกับผู้ขายกำหนดให้ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบภาษีอากรและค่าธรรมเนียมอื่นๆในการโอนกรรมสิทธิ์ บริษัทแสนสิริมีหน้าที่ชำระราคาให้ครบถ้วนตามที่ตกลงกันและรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเท่านั้น ไม่ได้รับรู้หรือเกี่ยวข้องกันกับการดำเนินการใดๆทางภาษีอากรของผู้ขายตามที่มีการกล่าวอ้างและไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการประหยัดภาษี